สวัสดีครับ นะฮะผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมานำทริค นะฮะแนะนำทริคในการขอคู่นะครับจากพระพิฆเนศห้วยขวาง นะฮะอันนี้ให้คู่นะให้คู่ชัดเจนเลยนะครับคู่ที่จะให้นะฮะเป็นคู่แบบไหนนะครับ คู่ที่จะได้จากพระพิฆเนศห้วยขวางเนี่ยนะครับหากคุณติดตามเพจนะผมเคยอธิบายมาแล้วแต่อันนี้ก็คือทำเป็นคลิปอธิบายเพิ่มเติมนะครับคู่ที่จะได้นะจากพระพิฆเนศห้วยขวางนะจะเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไกลคนต่างถิ่น ถามว่าทำไม เพราะว่าพิกัดนั้นเป็นสี่แยกเป็นกากบาท นะฮะเป็นกากบาทแล้วก็บริเวณนั้นนะครับ มีคนจีน อยู่เยอะนะฮะเป็นเหมือน ไชน่าทาวน์ย่อมๆเลย นะมีคนจีนอยู่เยอะนะครับเท่ากับว่าพิกัดบริเวณนั้นน่ะมันจะมีพลังงานหมุนเวียนแบบนี้สูงนะครับมักจะให้คู่ที่เป็นต่างชาติคนไกล คนทางภาคเหนือ คนผิวขาวเอเชียผิวขาว คนญี่ปุ่นคนเอเชียคนเกาหลีคนจีนอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราชอบ คบกับคนเนี้ยเราอยากมีคู่เป็น คนผิวขาวเป็นโอปป้าอย่างเงี้ยเป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่น เป็นจีนอย่างเงี้ยหน้าอกจีนในเอเชียผิวขาวนะครับขอที่พระพิฆเนศห้วยขวางนะครับ จะได้คู่เป็นคนเอเชียต่างชาติผิวขาวนะหรือเป็นคนไกลนะคนเหนือประมาณนั้น นะครับการไปไหว้นะ ครั้งแรกจะได้ผลดีค่อนข้างชัดเจนนะฮะพระพิฆเนศห้วยขวางเนี่ยค่อนข้างจะให้คุณในครั้งแรกที่เราไป ใครที่ไม่เคยไปไปครั้งแรกอาจจะรู้สึกได้เลยว่าการขอพรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงเห็นผลเฮ้ยเรารู้สึกได้เลยว่าเอ้ย เราขอไปเล่นๆนะไม่คิดว่าจะได้มันได้ นะมันจะเป็นแบบนี้แหละนะเนี่ยพระพิฆเนศห้วยขวางนะครับครั้งแรกจะได้ผลดีนะครับในกรณีที่ยังไม่เคยมาเพราะว่าพิกัดเนี่ยมันเป็นพิกัดคนแปลกหน้า เราไปแปลกๆพลังงานแปลกๆมันจะเยอะไงนะเหมือนต่างชาติตรงนั้นนะเรายังไม่เคยมาที่เนี่ยเรามาขอพรมันจะเห็นผลค่อนข้างดีนะครับส่วนครั้งที่2ครั้งที่3ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันนิ่งๆรู้สึกว่าเห็นผลบ้างไม่เห็นผลบ้างนะซึ่งการขอพรมันไม่เห็นผลทุกครั้งหรอกนะฮะแต่มักจะเห็นผลครั้งแรกนะพระพิฆเนศห้วยขวางนะครับก็ครั้งที่2ครั้งที่3ไม่ค่อยเห็นผลนะผมแนะนำนะ ให้ไปสัก3ครั้งขึ้นไป นะฮะไปสัก3ครั้งขึ้นไปนะของผมเนี่ยจะคือด้วยตอนนั้นเนี่ยที่ขอคู่เนี่ย ก็เป็นคนผิวขาวนี่แหละนะฮะก็ได้มาตามนั้นเลยนะฮะก็คือ ผมเนี่ยจะไปบ่อย นะเดินผ่านก็ไปเดินผ่านก็ไหว้เดินผ่านก็ไหว้นะก็น่าจะ3ครั้งขึ้นถึง5ครั้งที่ไหว้ ที่ไปไหว้นะฮะก็คือผมแนะนำว่าควรจะ5ครั้งเพราะว่า5เนี่ยมันจะหมายถึงความสำเร็จ นะครั้งแรกอาจจะได้หรือไม่ได้ครั้งที่2เก็บไว้ เดี๋ยวสักพักเอามาอีกครั้งที่3ขึ้นไปทีนี้พอครั้งที่3ขึ้นไปแล้วเนี่ย เราจะเหมือนมีอภิสิทธิ์บางอย่างในการที่เราจะขอ นะครับเวลาเราไปเนี่ยนะฮะผมแนะนำนะว่าควรจะจ่ายเงินซื้อของบูชาด้วยนะครับอย่าไหว้อย่างเดียวนะฮะจ่ายเงินซื้อของบูชาพวก น้ำผลไม้สับปะรดอะไรเนี่ยนะมันจะมีอยู่ตรงนั้นนะเราก็ซื้อ นะของบูชา นะครับแล้วก็อย่าลืม อะไรอ่ะกระซิบหูหนูด้วย นะหูหนูนะตรงนั้นน่ะนะฮะก็ทำอย่างเงี้ย ตอนแรกๆเรายังไม่ต้องคาดหวังมากพอ3ครั้งเป็นต้นไปแล้วเนี่ยเราจะมีอภิสิทธิ์แล้วเหมือนเป็น VIP บางอย่างซึ่งเราจะ สามารถที่จะ ขอคู่ได้ตามต้องการแล้วคราวเนี้ย นะครับคือ เดี๋ยวผมเอามาที่ตรงนี้ก่อนนะฮะควรไปทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับคือเวลาเราไปหลายๆครั้งเนี่ยมันจะมี บางช่วงที่เป็นกลางวันบางช่วงที่เป็นกลางคืนผมแนะนำนะฮะให้มันคาบเกี่ยวกลางวันกลางคืนมีภาพกลางวันด้วยกลางคืนด้วยนะครับอาจจะไปช่วงเย็นเนี่ยสักประมาณ6 โมงอย่างเงี้ย เราจะเห็นภาพกลางวัน <coughs> นะครับแล้วก็ไหว้นั่งสักพักหนึ่งมันจะมืด พอมืดพอเริ่มเปิดไฟเนี่ยมันจะได้ภาพค่ากลางคืนนะฮะซึ่งจะได้อิทธิพลที่มากกว่านะถ้าเราไปทั้งกลางวันกลางคืน นะฮะอาจจะแบ่งเป็นถ้าวันไหนไม่ว่างนะไปได้ช่วงกลางวันเลยนะฮะก็ไปกลางวันวันไหนว่างก็ไปกลางคืนก็แล้วแต่นะแต่กลางคืนจะต้องมีเพราะว่า พระพิฆเนศห้วยขวางเนี่ยจะเด่นในลักษณะของโชคจากแดนไกลนะฮะซึ่งเป็นลักษณะเป็นค่าของภาพที่เห็นมันจะเป็นดวงไฟ นะฮะ ในทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะแล้วทีเนี้ยพอเราได้อภิสิทธิ์ครบ3ครั้งครบกลางวันกลางคืนแล้วหรือ5ครั้งแล้วเนี่ยนะครับ เราจะมีอภิสิทธิ์ในการที่จะเลือกคู่ ทีนี้วิธีเลือกนะฮะผมแนะนำอย่างนี้ ให้เรานะฮะนึกว่าเราชอบแบบไหน นะฮะนึกเลยนะฮะผิวมันจะขาวๆนะ <laughs> นะฮะผิวจะออกขาวๆนะพระพิฆเนศห้วยขวางเนี่ยนะจะให้ผิวค่อนข้างขาวผิวขาวๆคิ้วเข้มเราจะคิดคิ้วเข้มคิ้วโก่งแบบนี้นะฮะความสูงประมาณนี้ขนาดทรวดทรงประมาณนี้ นิสัยเอาประมาณนี้ละกัน คิดให้ชัดเลยคิดมาก่อนก็ได้ คิดมาก่อนจะไปนะสมมุติว่าครบ3ครบ5แล้วนะคิดมาก่อนนะว่าวันนี้จะขอเอาเต็มที่เลย ต้องมีสมาธิ นะฮะตั้งนะโม3จบหรือคาถาอะไรก็ตามที่ถนัดนะฮะที่ทำให้เราเข้าสู่สมาธิได้มีสมาธิก่อนแล้วค่อยๆบอกออกมาว่าเราต้องการคู่แบบไหน ผิวแบบนี้ประมาณนี้ความสูงประมาณนี้นิสัยประมาณนี้ฐานะทางสังคมประมาณนี้อย่ามโนนะฮะ อย่ามโนนะฮะไม่ใช่ว่า จัดสเต็มแม็กเลยนะฮะแบบ คุณหนูมาเลยหรือคุณชายมาเลยอย่ามโนนะฮะก็คือ เอาที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ นะเอาที่มันรู้สึกว่าเป็นไปได้เอานิสัยแบบนี้เราต้องการคนแบบไหนเราก็พูดออกไปเราอยากให้เขารักเราคนที่ซื่อสัตย์ คนที่ไม่โกหก การเงินก็ การเงินมีเงินพอสมควรมีที่ดินแล้วแต่คิดมาให้ชัดเจน ขอแบบเนี้ยอ่ะ เสร็จแล้วก็ เสร็จรอดูผลนะครับรอดูผลมันจะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ นะฮะที่ว่าประมาณเดือนเนี่ยก็จะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามานะฮะแต่ก็ต้องทำตามที่ผมบอกก่อนนะฮะมันจะต้องแบบว่าเข้าเกณฑ์นะครับเช่นสมมุติว่าเราไปขอ เป็นคนดำอย่างเงี้ยเป็นฝรั่งแบบว่าอเมริกาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากนิดนึง นะฮะแต่ถ้าเราเล็งๆคนเหนือไว้หรือเล็งๆคนจีนคนเอเชียเอาไว้เนี่ยพระพิฆเนศห้วยขวางจะให้ผลค่อนข้างดีนะครับสำหรับเทคนิคนะฮะก็คือประมาณนี้นะฮะ คือเดี๋ยวนะคู่ผมลืมบอกนะจะเป็นคู่แท้นะถ้าเราทำตามแบบนี้แล้วเป็นคู่ที่ได้มาจากพระพิฆเนศเนี่ยตรงตามลักษณะที่เราบอกเนี่ยจะเป็นคู่แท้นะคู่แท้ยั่งยืนถาวรเลยเหตุผลที่ทำไมถึงเป็นคู่แท้เพราะว่า ด้านหลังของเทพที่เราขอพรมีอะไรอยู่จะให้สิ่งนั้นได้ดีหลังของพระพิฆเนศอ่ะจะมี เทพอยู่สององค์อ่ะผม เทพอะไรไม่แน่ใจนะอยู่กันเป็นคู่อยู่ข้างหลังอ่ะ นั่นแหละก็คือจะให้เป็นลักษณะคู่แท้ นะฮะซึ่งส่งผลให้เกิดลักษณะคู่นะฮะคู่ที่ยั่งยืนถาวรเนี่ยผมก็เนี่ยได้ เจอมาก็อยู่จนถึงปัจจุบันไม่มีปัญหาเลยนะเป็นคู่แท้นะคู่แท้เนี่ยคบกันจะไม่มีปัญหาเลยนะฮะและชีวิตก็จะก้าวหน้าไปเรื่อยๆด้วยนะฮะสำหรับทริคเทคนิคนะฮะก็ประมาณนี้ก็ลองดูนะลองใช้ทริคนี้ไปขอดู นะครับ หากชอบนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe ให้ YouTube ช่องหมอจุ๊บด้วยจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆนะหาอ่านในอินเทอร์เน็ตไม่มีหรอกนะฮะมันต้องดูอย่างนี้ฟังอย่างนี้นะฮะถ้าฟังได้ดูได้นะติดตามได้เอาไปใช้รับรองเห็นผล นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ